สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็หยกก็จะมาทดลองใส่ชุดที่เราจะไปงานแต่งน้องนะคะ ไม่รู้ชุดนี้จะเข้ากับงานหรือเปล่านะ นี่ของชุดของเชียงใหม่นะคะ เราซื้อมาที่เกาลงสิงนะคะ 180 เหรียญนะคะ เกงตัวนี้นะ เกงกระโปรงนะคะเนี่ย ของจากเชียงใหม่นะ เนี่ย สี มีกระเป๋าด้วยนะ มีช้างด้วยนะ แต่ทรงผมไม่ใช่ทรงนี้นะคะ ทรงผมคือจะเอาทรงสั้นนะคะ จะใส่ชุดนี้นะคะ ไปงานแต่งนะคะ ทุกท่านคิดว่าไงเนาะ ไม่รู้ทำอะไรลูก เราก็จะใส่ชุดนี้ไปงานแต่งนะ เขาบอกว่าเสื้อตัวนี้ได้นะคะ สีดำได้นะคะ เพราะมีสีแดงตัดนะ แต่ก็มันเก่าเลยเนาะ คงจะไปหาเสื้อสีน้ำเงินนะคะ เพราะแถบนี้มันสีน้ำเงินเนาะ กางเกงก็สีน้ำเงินนะคะ รองเท้าก็คงใส่ผ้าใบสีดำนะคะ ทุกท่าน ทุกท่านมีความคิดเห็นว่าไง หยกจะใส่เหมือนไหมนะ ทุกคนว่าหยกใส่โอเคนะ ชุดนี้นะ นายกับน้องก็โอเคนะ แต่เราก็ขอดูคิดดูก่อนเนาะ เนี่ยชุดที่เป็นงานแต่งนะคะ เขาจะให้เราเป็นแม่นมนะคะ ต้องไปด้วยนะ เราไม่อยากไปเขาก็ต้องให้เราไปด้วยนะ เราก็เป็นห่วงน้องหมาน้องแมวนะคะ ดูนะคะทุกท่าน ช่วยดูหน่อยนะ เดี๋ยวขยับขึ้นนะ แม่นายไม่อยู่บ้านเราก็จะถ่ายให้ดูนะ อยากจะถามเพื่อนๆว่าโอเคไหมชุดนี้ที่ไปงานแต่งนะคะ ชุดไทยกับจีนผสมกันนะคะ นี่คือของเชียงใหม่นะคะ ชุดเชียงใหม่นะ เกงเชียงใหม่นะ นี่ก็คือเสื้อจีนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยไหม เสื้อนะ เสื้อสวยไหมไม่สวยหรอกแต่อยากให้ดูนะ มีความคิดเห็นว่าไงบ้างนะ คอมเมนต์มาบอกด้วยเด้อว่าจะโอเคไหมนะ เสื้อดูอย่างนี้ก็ชันดูโอเคนะ แต่ดูกระโปรงของย่าอบนะเนี่ย โฆษณาซะเลยจากเชียงใหม่นะ อยู่ตัวเดียวนะคะหยกก็เอามาเลยนะคะ ตัวนี้นะเป็นกางเกงนะ ถ้าเราไม่อยากใส่กระโปรงนะ อยากอาศัยที่สะดวกสบายคือกางเกงนะ เกงกระโปรงนะคะทุกท่าน สวยไหมอ่ะเต้งๆอยากออกกล้องด้วย วันนั้นเต้งๆก็จะใส่ชุดแต่งงานนะของเด็กนะ ชุดกระโปรงของเต้งๆนะคะทุกท่าน ไอ้ขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้เด้อนะคะ ก็ช่วยบอกหยกด้วยนะคะ ชุดนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เหมาะเป็นงานแต่งงานของน้องไหมนะคะ เนี่ย เป็นกำลังใจให้อบด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเด้อ ดูอีกรอบนะ ดูอีกรอบ ดูติ๊งๆ ด้วย สวยไหม โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ